หนึ่ง เคล็ดลับเรื่องงาน บนบานด้วยพระพุทธรูป อาสนะสงฆ์ รองเท้าแตะพระหนึ่งคู่ เข็มและด้ายหนึ่งชุด สอง เคล็ดลับเรื่องการเงิน บนบานด้วยสังฆทาน และเงินหนึ่งร้อยบาท หรือพระพุทธรูปหนึ่งองค์ สาม เคล็ดลับเรื่องความรัก บนบานด้วยกุหลาบสีแดงเก้าดอก รูปท้าวเวสสุวรรณ และหมั่นถือศีลปฏิบัติธรรม สี่ เคล็ดลับเรื่องสุขภาพ บนบานด้วยบทสวดมนต์เจ็ดตำนานหรือสิบสองตำนานยิ่งดี และปล่อยปลาจำนวนเท่าไรก็ได้ ห้า เคล็ดลับเรื่องการเรียน บนบานด้วยสร้างพระไตรปิฎก หนังสือเรียนนักธรรม หรือถวายปัจจัย เป็นค่าเล่าเรียนสงฆ์หรือสามเณร หก เคล็ดลับเรื่องการสอบเข้าทำงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้าย บนบานด้วยสังฆทานหนึ่งชุดเก้าอี้หนึ่งตัวและร่มหนึ่งคัน ผู้ใดเคารพบูชาท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และประทานโชคลาภความสำเร็จ